สวัสดีค่ะ เจอกับซ่องสายแดงอีกแล้วพี่น้องเออมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ยี่สิบเก้าเนาะพี่น้องเออไปใส่บ่ได้พี่น้อง อันทีมงานเพิ่นนัดกันไปกินข้าวอยู่ข้างนอกก็บ่ได้ไปเนาะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าปิดสถานบันเทิงหรือว่าอ่ากิจกรรมอย่างทุกอย่างเนาะพี่น้องก็เลยแบบว่าเออแต่อยู่กับลูกสาวสองคนเนี่ยพี่น้อง มื้อนี้ก็มากินแจ่วฮ้อนพี่น้องอืมแจ่วฮ้อนเนาะเออสายแดกเฮ็ดเองเด้อพี่น้องเด้อ นี่น้ำเอ้ยหยังเอ้ยสายแดกเฮ็ดเองเนาะ อันนี้ลูกสาวเพิ่นมักแบบนี้เพิ่นบ่มักขมเนาะพี่น้องเออเฮ็ดแบบแจ่วสุกี้เนาะพี่น้อง อันนี้ของสายแดงเองจ้ะใส่บีใส่หยังเนาะเออใส่ข้าวคั่วอืมใส่มะขามเปียกอืมพี่น้องอืม อันนี้ก็เป็นขาไล่พี่น้องอืมสายแดงก็หั่นเองเนาะเออแล้วก็มีพวกผักพี่น้องผัก ผักของสายแดกเนาะเออเฮาก็มากินกันเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่าหม้อเดือดแล้วกินกันเลยจ้าจ้าพี่น้องเฮาก็มากินกันเลยเนาะอ่าหม้อเดือดแล้วพี่น้องอ่าเฮาก็มาใส่เห็ดก่อนเนาะพี่น้องเนาะใส่เห็ดก่อน กินยังไงเลยพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อคนที่เขามาแบบว่าเออให้กำลังใจสายแดกเนาะสายแดกไปเฮ็ดไปพี่น้องอืมสายแดกก็ เฮ็ดไปแบบว่าขายปลาร้าไปนั่เนาะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของอัลติมาไลพี่น้องเนาะของอัลติมาไลก็จะเป็นพวกอ่าดูแลรูปร่างพี่น้องแต่ว่ากินยังไงก็บ่อ้วนประมาณนั้นเนาะเป็นแค่ล็อกเนาะพี่น้องผู้ใดสนใจก็ทักทายสายแดกมาเนาะเดี๋ยวเฮ็ดใส่ก่อนพี่น้องเว้าหลายใหญ่ห่างเนาะลูกสาวก็อยากกินข้าว เมื่อกี้ก็วิ่งไปส่งไอ้แจ่วบองให้เพิ่นเนาะ เพิ่นปิดพี่น้องก็เลยไปส่งเคอรี่เนาะอืมปกติส่งแฟลชเด้อพี่น้อง ใส่อันนี้เนาะพี่น้องบัวละผ้า หอมหอมพี่น้องอืม อืม อ่าสว่างขึ้นมานิดนึงเนาะพี่น้องเมื่อกี้ลืมเปิดไฟพี่น้องอืมโอเคเนาะนี่หอมมากพี่น้องหอมหลาย เนาะนะคะ ใส่ข้าวโพดไปด้วยนะลูกเนาะอ่ะใส่ข้าวโพดใส่ไปด้วย ก็ได้แบบนี้เลยพี่น้องเด็ดแบบบ้านๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ เลย อยากกลับบ้านก็บ่ได้กลับพี่น้อง กลับบ่ได้แล้วเนาะ เพิ่นก็บ่ห้ามแต่ว่า ว่าจังไดล่ะเฮาก็บ่รู้ว่าจังไดอยู่แถวบ้านเฮาเนาะเดี๋ยวนี้มันไปทั่วแล้วพี่น้องเนาะ ไปทั่วแล้วบ่รู้ไผเป็นไผแล้วตอนนี้ต้องดูแลตัวเองเนาะ มากินกันเลยพี่น้อง กินเลยลูก ลูกสาวเพิ่นก็บ่มักขมเนาะพี่น้องเอาใส่รวมกันเลยค่ะ ลูกสาวเพิ่นก็บ่มักขมเนาะ สายแดงมักขมพี่น้องโอ้ยขมอมลอมบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องสายแดงก็สิบ่ให้มันสุกหลายเด้พี่น้องสายแดงสิบ่ให้มันสุกหลาย อันน้ำซุปนี่สายแดกใส่เพียน้ำพี่น้องใส่เพียบ้านเฮานั่นล่ะเออเพีย นัวเพียจังนี้ล่ะแล้วก็ดีสิ คลิปบางเทื่อก็ <coughs> ไอพี่น้องขอโทษนะจ้า คลิปก็ อันบางเทื่อก็ตัดต่อแบบว่าผิดเด้พี่น้องขอโทษหลายๆเด้อจ้ามือก็เป็นมือสมัครเล่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะเด้อ ผมเอาลองพี่น้อง เอาวุ้นเส้นไหมลูก ผักอยู่ในนั้นเยอะ ไอเห็ดพูดผิดอืมพี่น้อง เนื้อก็เป็นเนื้อขาไล่พี่น้อง เอ้ย คาดว่าปีใหม่ที่ได้ไปเที่ยวไสก็บ่ได้ไปกันเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยน้องเอ้ย กินบ่ต้องสุกมากเนาะพี่น้อง ลูกสาวก็แล้วแต่เพิ่นจ้ะ จ้า บีบ่แม่นบีขวดเด้อพี่น้อง บีเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นผง เพราะว่าสายแดกเคยเฮ็ดเอาเอาเอาบีขวดมันเป็นบีเทียมนะพี่น้อง มันเป็นจังไดบุมันบ่แซ่บ อืม ลืมไม่อีกแล้วพี่น้อง พี่น้องคือสิได้ยินอยู่มั้งเนาะ <laughs> ลืมตลอดไหม บ่ค่อยเห็นหมอปานใดบ่ เป็นหน้าแสดงหลายกว่า โอ้น้อง เอาพ่อแบบว่าสะดุ้ง สิ่งนี้ โอ้ มะขามเปียก ข้าวคั่ว หอมแดง บอกไปบอกมาก็ยังบ่อั่นแล้วเรื่องโควิดพี่น้องเลย อยู่แถวสายไหมนี่เพิ่นก็ว่า เริ่มมีมาแล้ว จักเฮ็ดแนวใดพี่น้องเนาะ ก็สู้ต่อไป แต่ก่อนไอ้สายแดกซีเรียสเด้พี่น้อง อยู่บ้านแบบว่าสิเป็นโรคประสาท มันมันก็ชินไปเองนะจ๊ะ เพราะว่าเบิ่งแล้วมันก็คือสิบ่เบิดไปพี่น้องเดี๋ยวก็มีเว้าผู้นั้นผู้นี้เว้าเนาะ โลกว่าพี่น้อง เนื้อที่สายแดกซื้อมาโลกว่า เนื้อนี่สายแดกก็จะอ่ามักไปซื้อที่ตลาดสดพี่น้องอืม ใส่แม่ใส่หยังไปโอ้คุ้มหน้าคุ้มตาไป ให้กับโจรพี่น้องเข้าไปเพราะว่าบ่อยากซื้อในห้างบ่อยากซื้อในอันนั้นเพราะว่ามันบ่สดพี่น้องบ่สดมันบ่สด ซื้อแบบว่าตลาดสดเพิ่นเอามาใหม่ๆซั่นพี่น้อง โอ้ยพี่น้องขึ้นฮอด ขึ้นฮอดอันพี่น้องขึ้นฮอดพ่อแม่พี่น้องกินเลย อยู่แต่ในบ้านพี่น้องจนบ่รู้ว่าท่อน้ำไปอันน้ำประปาแตก ข้างบ้าน จนคนข้างบ้านมาบอก บ่รู้อีดี แล้วแตกกันยังไงเบิดละค่าน้ำ รู้แต่แดกคืออัน คิดยาเนาะพี่น้องสั้น <laughs> ลากที่ไม่ตะเกียบไปสั้นนี้ เริ่มเบาลงแล้วพี่น้อง เมื่อกี้แบบอืม เด้อพี่น้องเด้อ โอเคเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ ดูแลสุขภาพไปเด้อพี่น้องเด้อมือใหม่เนาะเวลาเราออกไปไปล่างเนาะพี่น้องก็เฮาบ่รู้ บางทีเฮาไปจับนั่นจับนี่เนาะคนที่เป็นเฮาก็บ่รู้ว่าผู้ใด ฝากกดไลค์กดแชร์อ่าแล้วก็ติดตาม อ่าทั้งเพจทั้งไอ้ช่อง ไอ้ YouTube เด้อพี่น้องเด้อแต่เดี๋ยวไปเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ให้เป็นกำลังใจกันเนาะขอบคุณค่ะนะคะเจอกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ